สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม CodeBlocks นะครับ CodeBlocks เป็นตุเป็นโปรแกรมเป็น ไอ ดี อี อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเพราะว่าการใช้งานเนี่ยถือว่าดีทีเดียวนะครับ เอาจริงๆเนี่ยดีกว่า Dev C++ อีกนะครับ วิธีการติดตั้งก็มาที่ Google แล้วก็หาคำว่า CodeBlocks นะครับ พอ Enter เสร็จปุ๊บก็เข้าไปในเว็บของ codeblocks dot org ได้เลยนะครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลด รายละเอียดก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด the binary release ก็ค้นหาตัวนี้นะครับ MinGW เอ่อเราใช้เป็นตัว Setup เลย ก็ Minimum จี เอ็น ยู นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันสำหรับบน Windows ก็คือเอาพวก จี ซี ซี G plus plus ทั้งหลายที่อยู่บน Linux เอามาไว้ใน Windows นะครับ ก็ดาวน์โหลดจาก sourceforge dot net โอเค ก็ต้องรอกันสักพักหนึ่ง ประมาณ สอง นาทีในในตรงนี้ความเร็วอินเทอร์เน็ตของผมอยู่ที่ สิบสาม เมกนะครับ ก็ประมาณ สอง นาทีเนาะ เดี๋ยวเราอยู่สักครู่ เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ ครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่ด้านล่างของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็คลิกเลย ยืนยันนะครับ ก็คลิก next ต่อไป ก็ยอมรับเงื่อนไขครับ ทั้งหมดที่จะติดตั้งก็จะเป็น default install นะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไร แล้วก็ next โปรแกรมจะติดตั้งไว้ใน Program Files ที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก เป็น สามสิบสอง บิต แล้วก็ชื่อ codeblocks นะครับ รอสักครู่ครับ ต้องการเปิด CodeBlocks ไหม เปิดเลยครับ เอาละครับ หน้าจอ CodeBlocks ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมว่าดูง่ายกว่า Dev C พัดๆอีก ดูสวยงามขึ้นนะครับ ก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ CodeBlocks สามารถเขียนบน เอ วี อาร์ Project ก็จะเป็นพวกฮาร์ดแวร์ ก็สร้างบน Windows ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นในตัวที่เป็น DirectX ได้หลากหลายเลยนะครับ คือโดยหลักๆแล้วตัวนี้จะเน้นอยู่บน Linux แต่ก็สามารถใช้งานบน Windows ได้สบายๆนะครับ โปรเจกต์แรกลองสร้าง Console Application นะครับ เป็น C plus plus ชื่อโปรเจกต์ผมก็จะเป็น ซี บี อี เอ็กซ์ Console เอ่อผมจะเอาไปเก็บไว้ใน Document ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าใน Dropbox เริ่มเต็มแล้ว มันมีโปรเจกต์ซ้ำกันนะครับ ตอนนี้ก็กด finish Project file already exists. Are you really sure you want to overwrite it? ก็ yes คลิกไปเลย เหมือนเดิมครับ ทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็มาดูที่ source code ตรงนี้ นี่เราก็ได้ source code ตัวอย่างเขาให้มาเรียบร้อยเลยนะครับ ก็กดคลิก run เลย อืม เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เรารันไม่ผ่านนะครับ ก็มาดูใน build log ก็บอกว่าตรงนี้ invalid นะครับ ก็เป็นการตั้งค่า invalid ไม่สามารถหา compiler ได้นะครับ ตรงนี้ บางทีอาจจะเป็น toolchain path ที่จะผิดพลาดได้ ดังนั้นเข้าไปที่ setting compiler เข้าไปที่น่าจะเป็นที่ tool setting อยู่ไหนครับ setting อ๋อ setting compiler ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ global global ตัวนี้แล้ว compiler setting G N U เลือกเป็นตัวนี้ toolchain เป็น ตรงนี้ Auto Detect นะครับ อ่า ลองหาดูว่ามันอยู่ตรงไหน คือตรงนี้อาจจะผิดก็ได้ ลองดูครับ โอเค รันอีกครั้งหนึ่ง Build and Run เรียบร้อยผ่านแล้วนะครับ นี่แหละครับคือ การติดตั้งครั้งแรกอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ environment ในโปรแกรมเนี่ยถ้าหากว่าเราจัด environment ให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วข้อดีของ ของ CodeBlocks เนี่ย เหมือนที่บอกนี่ไงครับ ขึ้นมาเราพิมพ์คำคำว่า use แค่นี้มันก็บอกว่าเราต้องการใช้ using ใช่ไหม ถ้าใช่ก็กด enter namespace นะเราต้องการใช้ namespace มันก็จะขึ้นมาเป็น namespace แล้วก็ std มันก็จะมี std ขึ้นมา ถ้ามีอย่างนี้แสดงว่ามัน โอกาสผิดพลาดมันก็จะน้อยลงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เรา ลองไม่ใส่ตัวนี้ก่อน แต่ตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหา cout อ่า นะครับ สังเกตไหมครับ เราไม่ได้ใส่ std colon colon หน้า cout และ endl แต่ก็สามารถใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องเรียกใช้ using namespace std นะครับ แต่จริงๆแล้ว ในตรงเนี้ย มันก็จะมีปัญหาอยู่นะครับว่า ถ้าในบาง compiler ก็จะไม่สามารถทำงานได้ แต่สำหรับ CodeBlocks มันก็จะใส่ให้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ทางที่ดีเราต้องทำให้มันถูกต้อง ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆ ผมก็จะ เขียนด้วย C พัดพัด ด้วย CodeBlocks มานำเสนอกันต่อไป แล้วก็จะสลับไปมาระหว่าง Dev C กับ CodeBlocks แล้วก็หลักๆก็จะใช้ Qt นะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมคลิปกัน แล้วก็มีอะไรก็แนะนำโพสต์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ